ตุ๊กเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ช่องรถสวยมือสอง by ตุ๊กเพชรยนต์ค่ะ พบกับตุ๊กอีกครั้งนะคะ ในการรีวิวและอัปเดตรถเข้าใหม่ของทางบริษัทเพชรยนต์บริษัทที่จำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแห่งนี้ แล้ววันนี้รถที่ตุ๊กเลือกมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะคะ ก็จะอยู่ข้างหน้าตุ๊กคันนี้เลย เจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบแปด มาพร้อมกับราคาตั้งขาย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท บอกไว้เลยนะคะว่าคันนี้ระยะการใช้งานน้อยมากค่ะ เพียง แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง และรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้รถสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ ออกไปทางดำนิดนึงนะคะ บอกไว้เลยว่ารถของเราเนี่ยสีนี้เนี่ยนานๆจะเข้ามาสวยๆกันเลยนะคะสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดแปด ค่ะ เรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวรถไปพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยสำหรับโฉมของเขานะคะ จะเป็นโฉมใหม่ Minor Change เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับโคมไฟคู่หน้าค่ะ โคมไฟเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้า โคมไฟสวยๆ ใสๆนะคะ จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ สภาพของโคมไฟสมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลย ส่วนของกระจังด้านหน้าตกแต่งด้วยสีโครเมียมนะคะ สองเส้น มาพร้อมโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลย ทั้งซ้ายด้านขวา มาดูส่วนของกระจังด้านหน้ากันบ้าง ลูกค้าจะได้ชุดโคมไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำสีน้ำตาลเงาสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยชำรุดใดๆเลย ลูกค้าจะได้ทะเบียน เจ็ดกไก่ดชดา สี่เจ็ดแปดเจ็ด กรุงเทพมหานคร ทะเบียนนี้ไปเลยค่ะ สภาพกระจังด้านหน้านะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะ กันชนไม่มีแตกไม่มีร้าวใดๆเลย โครงสร้างด้านหน้าเขาสวยๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีนะคะ เรื่องโคมไฟ เรื่องกันชนหน้า พร้อมใช้งานค่ะ เรามาดูส่วนของโครงสร้างด้านข้างกันบ้าง เริ่มที่ล้อกันก่อนเลย ลูกค้าจะได้ล้อแม็กอลลอยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานโตโยต้าจะเป็นแม็กสองสีแบบนี้เลยนะคะ เป็นแม็กขนาด สิบหก นิ้ว สภาพของแม็กก็สวยๆ ดอกยางก็ยังลึกๆอยู่นะคะ เดี๋ยวตุ๊กดูให้ว่าเป็นยางของปีไหน ลูกค้าจะได้ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ดอกยางก็ยังลึกๆหนาๆ ซื้อไปยังใช้งานได้อีกยาวๆเลย มาดูส่วนของซุ้มล้อกันบ้าง ซุ้มล้อสวยงามนะคะ ตัวโช้คยังมีรอยแต้มสีจากโรงงานเห็นชัดเจน สวยๆกันเลยค่ะ ไม่มีคราบไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องด้วย เครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ โลโก้อยู่ครบทุกตัวอักษร มาพร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สวยๆเลย ติดตั้งโคมไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อย สำหรับรอยเชื่อมต่อตรงกลางระหว่างกระจกกับตัวรถนะคะ จะตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมนะคะ ยาวๆแบบนี้เลย เพิ่มความหรูให้กับรถนะคะ สวยๆกันไปเลยค่ะ ที่เปิดประตูลูกค้าจะได้สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมผ่ากลางแบบนี้เลย สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้พวงกุญแจแบบ keyless ก็คือว่าเพียงแค่เอากุญแจไว้ใกล้ๆ กดปุ่มตรงนี้สามารถเปิดรถได้เลยนะคะ โครงสร้างเขาสวยๆทั้งคันเลย ติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันด้วย ล้อหลังก็จะได้ล้อแม็กอลอยเช่นกันนะคะ แม็กสวยๆ ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทใดๆเลย เป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้านะคะ เป็นแม็กห้ารูขนาด สิบหก นิ้ว สวยๆเลย ซุ้มล้อหลัง สวยๆเช่นกันค่ะ โครงสร้างเขาเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะพามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง สำหรับห้องโดยสารคันนี้นะคะ จะคุมโทนด้วยสีดำค่ะ คอนโซลที่ลูกค้าจะได้ก็จะเป็นสีดำนะคะ เบาะ หนังสีดำเช่นกันค่ะ เดินด้วยด้ายสีเทาดำนะคะ สวยๆกันไปเลยคันนี้ คอนโซลด้านหน้าไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆเลยนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน มีตกแต่งบางส่วนนะคะด้วยหนัง เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ คุณลูกค้าเดินด้วยด้าย ตัดเย็บอย่างประณีตค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะคะ แบบละเอียดสวยๆเลย เก๊ะวางของตรงกลางลึกๆหนาๆ สมุดคู่มือการใช้งานก็ยังอยู่นะคะ สำหรับคันนี้ลูกค้าจะได้แอร์แบบออโต้นะคะ ควบคุม แบบออโต้สวยงามกันเลย มีช่องชาร์จแบตนะคะ หนึ่งช่องตรงกลาง มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ค่ะ ดีไซน์สวยงามนะคะ เกียร์ดีไซน์แบบขั้นบันไดหัวหุ้มเกียร์นะคะ จะเป็นหนังแล้วก็ตกแต่งด้วยสีบรอนเงินแบบนี้เลย สภาพของหัวเกียร์ไม่มีชำรุดนะคะ ไม่มีช้ำสวยๆเลย สำหรับตรงกลางจะตกแต่งด้วย สีบรอนเงินนะคะ เดินขอบสีบรอนเงินเพิ่มความหรูให้กับรถนะคะ เป็นช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำสองช่อง เบรกมือที่ลูกค้าจะได้จะเป็นแบบเบรกมาตรฐานนะคะ จับถนัดมือแบบนี้เลย ส่วนของตรงกลางที่พักแขนจะเป็นหนังนะคะ หุ้มด้วยหนังสีดำแบบเดียวกันกับตัวรถ มีช่องเก็บของตรงกลางให้ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ มาดูในส่วนของพวงมาลัย ลูกค้าจะได้พวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะคะ พวงมาลัยไม่มีสึกไม่มีหลอใดๆเลย เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่ตัวพวงมาลัยนะคะ รับสายเข้าออกได้เชื่อมต่อบลูทูธสมาร์ทโฟน และมีระบบสั่งการได้ด้วยเสียงด้วย พวงมาลัยสวยๆเลย ตกแต่งตรงนี้ด้วยเป็นโครเมียมนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆกันเลย สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Engine Start นะคะ เป็นปุ่ม Push Start เพียงหยิบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start มือ สะดวกสบายเลย มีแผงควบคุมการเปิดปิดกระจก ซ้ายขวานะคะ ได้ที่ฝั่งคนขับนะคะ น็อตซอกประตู สวยงามค่ะ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลยนะคะ โครงสร้างเขาเดิมๆเลย ในส่วนของแผงประตูกันบ้าง แผงประตูสวยงามนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยใดๆเลย ตกแต่งด้วยสีดำนะคะ ที่เปิดจะเป็นโครเมียม เพิ่มความหรูให้รถนะคะ ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย ยาวๆ ส่วนของแผงประตูนะคะ จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกและตัวเปิดปิดกระจกอัตโนมัติ ซ้ายขวาทั้งสี่ด้านนะคะ ที่คนขับมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้หนึ่งช่อง มาพร้อมกับลำโพงคู่หน้านะคะ ตัวใหญ่ๆหนึ่งคู่และ ลำโพงตัวเล็กๆอีกหนึ่งคู่เช่นกัน มาตรวจดูตัวน็อตซอกประตูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง น็อตยังสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลย โครงสร้างเดิมๆทั้งคัน พลาสติก สติกเกอร์ทุกอย่างนะคะ อยู่ครบไม่มีร่องรอยการแกะเการอยถลอกใดๆเลย สวยๆกันเลยนะคะ คันนี้สีน้ำตาลเข้มๆออกดำ เรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้าง สำหรับในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะได้เบาะหนังสีดำเช่นกัน สภาพของเบาะนะคะ สวยงามค่ะคุณลูกค้า ไม่มีรอยแตกรอยขาดรอยชำรุดใดๆเลย การเดินด้ายตัดเย็บประณีตนะคะ มีกระเป๋าใส่เอกสารด้านหลังให้สองด้าน สำหรับในส่วนของด้านหลังนะคะ มีตัว ช่องเสียบ ยู เอส บี ให้สองช่อง เบาะพื้นพรมสะอาดสะอ้านนะคะ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยสำหรับเจ้า Altis หนึ่งจุดแปด วี คันนี้เครื่องยนต์ใหญ่ด้วยนะคะ คุณลูกค้าได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เดินทางขับออกต่างจังหวัดนี่ขับไม่เมื่อยเลย เครื่องยนต์เขาแรงนะคะ สวยๆเลยค่ะ ตัวน็อตต่างๆ สวยงาม แผงประตูฝั่งห้องโดยสารด้านหลัง ก็จะได้แผงประตูสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ ยาวๆแบบนี้เลย เพิ่มความหรูให้กับรถนะคะ สภาพเขาสมบูรณ์สวยงามเลย เรามาดูส่วนของด้านท้ายกันบ้าง สำหรับในส่วนของท้ายนะคะของเจ้าอัลติสคันนี้ ลูกค้าจะได้โคมไฟเดิมแท้จากโรงงาน โคมไฟจะไม่มีร่องรอยการแตกการร้าวใดๆเลยนะคะ ตกแต่งด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ เส้นโครเมียมผ่ากลางยาวๆแบบนี้เลย เพิ่มความหรูให้กับรถนะคะ สวยๆกันไปเลย โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบทุกตัวอักษรค่ะ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด วี สำหรับส่วนของกันชนด้านท้ายนะคะ ติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อยซ้ายขวาค่ะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วย สวยๆกันไปเลย ในส่วนของกระจกด้านหลังลูกค้าจะได้กระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานโตโยต้าโลโก้ก็ยังอยู่สติกเกอร์เห็นชัดเจนมาพร้อมกับไฟเบรกตรงที่สามนะคะ ติดตั้งไฟไล่ฟ้ามาให้แล้วเออติดตั้งตัวไล่ฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อย รอยเชื่อมต่อระหว่างตัวรถนะคะ ยังชิดชิดสนิทอยู่เลย สวยๆกันไปเลยนะคะ ตอนนี้ทางบริษัทเรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้ามากมายหลายอย่างเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ศูนย์บาทสามารถออกรถได้ค่ะ ดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถนะคะ หรือว่าต้องการถามเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะ อัตราค่าผ่อนโทรมาสอบถามกับตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สาม ห้า หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ตุ๊ก เค จุด ที โอ โอ เค สองสาม ค่ะ สวยๆเลยนะคะสำหรับเจ้า หนึ่งจุดแปด วี คันนี้โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ ตัวน็อตทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม สีเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลย รถของเรานะคะสามารถออกง่ายได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าสนใจโทรมาสอบถามนะคะ มาติดต่อมาพูดมาคุยกับตุ๊กได้นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยาก โทรมาปรึกษากับเราก่อนตัดสินใจนะคะ รถสวยๆแบบนี้เพชรยนต์มีให้ลูกค้าเลือกมากมายเลย และสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะ แนะนำคันนี้เลยว่าลูกค้าจะไม่ผิดหวังแน่นอน ลืมบอกไปนะคะ เบาะที่ลูกค้าจะได้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สองด้านทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะคะ สวยๆเลยฟังก์ชันเขามาครบมาเต็มนะคะโครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยสำหรับเจ้าอัลติส หนึ่งจุดแปด วี คันนี้กับราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวตุ๊กปามาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันบ้าง